ไปกันที่ประเทศเนปาลนะคะพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกค่ะที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะต่างสร้างวัดในดินแดนพุทธภูมิรอบปริมณฑลที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาในพระธรรมคำสอนและการระลึกถึงการประสูติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ารวมทั้งบทบาทของวัดไทยลุมพินีในการสนับสนุนการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูตินะคะติดตามได้จากคุณณัชรีพัฒนาวงศ์โภคินมีรายงานจากประเทศเนปาลค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือวัดพุทธที่สร้างขึ้นมาโดยเยอรมันในศิลปะของเนปาลนะคะ ถือเป็นหนึ่งใน 22 วัดพุทธนานาชาติที่สร้างขึ้นมาในลุมพินีค่ะ ชาวเนปาลมีความเชื่อมั่นกันว่าสถานที่แห่งนี้มีการสร้างประติมากรรมที่จะบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมและเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าที่ชาวเนปาลมีความเชื่อมั่นและให้ความเคารพกันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองค่ะ
วัดพุทธนานาชาติซึ่งเกิดจากพลังศรัทธาของชาวเยอรมันแห่งนี้เป็นศิลปะแบบทิเบตที่สวยงามและมีจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาของชาวทิเบตและเนปาลในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รอบอุโบสถซึ่งล้วนเป็นเรื่องราวของการเกิดแก่เจ็บตายนรกสวรรค์รวมถึงภาพเทพเจ้านับพันองค์ที่อยู่รอบพระอุโบสถเช่นเทพพิทักษ์4องค์ที่มีอาวุธประจำกายและความหมายแตกต่างกันไปและที่วัดนานาชาติเกือบทุกแห่งต้องสร้างขึ้นมาควบคู่ไปด้วยนั่นคือกงล้อภาวนาที่จะหมุนพร้อมกับบทสวดสรรเสริญพระคุณพระพุทธเจ้าของชาวทิเบตว่าโอมมณีปัตเมหุมซึ่งการหมุนหนึ่งรอบหมายถึงการสวดมนต์หนึ่งจบ เสียงสวดมนต์ของพระแห่งวัดเกาหลีแดงซุงเป็นดังมนต์ขลังที่สะกดให้ผู้ที่ได้ยินฟังด้วยความสงบนิ่งเป็นวัดฝ่ายมหายานอีกแห่งหนึ่งที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานอกจากนี้ยังมีวัดอีกหลายแห่งที่เป็นวัดฝ่ายมหายานเช่นวัดจีนชงฮัว วัดออสเตรเลียและวัดเวียดนามพุทธวิหาร วัดฝ่ายมหายานจะอยู่ฝั่งตะวันตกคนละฟากฝั่งคลองกับวัดฝ่ายเถรวาทซึ่งจะอยู่ฝั่งตะวันออกโดยจะมีกระถางไฟเสรีภาพที่ไม่เคยดับขั้นกลางตามนิกายในพุทธศาสนาซึ่งเป็นการแบ่งลุมพินีวันชาติสถานของคณะกรรมการพัฒนาลุมพินีค่ะ สำหรับวัดในฝั่งเถรวาทเช่นวัดเมียนมาเจดีย์ทองสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2538 ซึ่งชาวพุทธที่เดินทางไปจะต้องเวียนเทียนรอบพระเจดีย์เพื่อเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา วัดไทยลุมพินีอยู่ไม่ห่างจากวัดเมียนมาเจดีย์ทองสร้างขึ้นในปีเดียวกันโดยรัฐบาลไทยร่วมกับทุนทรัพย์ของผู้ที่ศรัทธาโดยมีพระอุโบสถที่มีแบบแปลนเลิศด้วยสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นวัดตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบควรค่าแก่การเรียนรู้ของนานาอารยประเทศ วัดพุทธนานาชาติที่ตั้งอยู่บริเวณปริมณฑลของลุมพินีสถาน สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นเสมือนการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนเมื่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยเป็นประเทศแรกที่มีโอกาสเข้ามาบูรณะก็ถือเป็นความไว้วางใจและประกาศความพร้อมในการเผยแพร่ให้ชาวพุทธทั่วโลกรับรู้
จึงเป็นเหมือนหนึ่งการประกาศ ความพร้อม ของประเทศไทย ที่มีต่อ ศาส สถานที่ อันเป็นที่ประสูติของศาสดาตัวเองคนทั่วโลก
ได้มีโอกาสที่จะ ทำบุญนะฮะได้ร่วมทำบุญกับประชาชนชาวไทยทั้งหมดนะได้ร่วมแสวงบุญ ครับกับ ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกับวัดไทยลุมพินีได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้กับทั้ง ชาวเนปาลชาวไทยแล้วก็ถือโอกาสที่ทำการทำประโยชน์เนี้ยก็จะทำให้ชาวเนปาลเนี่ยได้ซาบซึ้งกับความเป็นมิตรความมีน้ำใจของคนไทยนะครับความช่วยเหลือของคนไทยที่ให้กับคนเนปาลครับ
นอกจากวัดไทยลุมพินีจะเป็นพุทธสถานศูนย์รวมของชาวพุทธที่ต้องการเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวและผู้ต้องการปฏิบัติธรรมในดินแดนแห่งนี้ใช้เป็นที่พักพิงเพื่อซึมซับกลิ่นอายแห่งความสงบเรียบง่ายในดินแดนประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นับตั้งแต่ที่เริ่มมีการก่อสร้างวัดไทยลุมพินีจนถึงขณะนี้เป็นระยะเวลา 17 ปีมาแล้วนะคะ แต่ว่าการดำเนินการก่อสร้างนั้นยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยใช้งบประมาณจากการที่รัฐบาลไทยจัดสรรให้ และผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาค เพราะฉะนั้นจึงทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยมีความภาคภูมิใจกับพระอุโบสถที่มีแบบแปลนเป็นเลิศทางสถาปัตยกรรม มีความงดงามอ่อนช้อย เป็นที่ประทับใจสำหรับผู้ที่ได้มีโอกาสเดินทางมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ ไม่แพ้วัดพุทธนานาชาติอีก 21 แห่งในปริมณฑลลุมพินี ณชารีพัฒนาวงศ์โพคิน TNN 24 รายงานจากลุมพินีประเทศเนปาลค่ะ